จับรอดแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อย
交流不了，说说人来了来了。
ไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ตายโอ้โหพันธมิตรชัดเจนเลยธงสองชั้นแล้วน้อง what อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด มันกำลังกลับมาว่ะทันปะวะ พี่ว่าอีกลำหนึ่งไม่มาแล้ววะ หายไปแล้ว
ไม่มีอะไร บอส
โอ้ยเร็วเกินไปเปล่า มันเพิ่งมาถึงเองนะ แล้วถ้ามันใช่อ่ะ พี่ว่าแปลกๆแล้วนะ เร็วไปปะ ป้อมเนี่ยยิงเรือมันได้เลยเนี่ยพี่ว่า ไม่ใช่เรือกัปตัน ตักริปเปอร์ ตำราโปชัดๆ
จับรอดแล้ว
อุ้ย มันจะพุ่งดาบมาแล้วตะไนโอ้โห เอาไงน้อง
ยิงไม่โดนเลยเฮีย โดนแล้ว
อุ้ยมันฟาร์มไปหมดแล้ว มีทางเดียวคือจมเอ้ยเฟรมเอาสไนยิงไอ้นี่มันดิล่ะ มันเซตกันพาวไว้อยู่อะ
เรียบร้อย แตก
เดี๋ยวพี่โหลดไฟไว้ ไอ้เหี้ย เออ มีคนมาน้อง พี่ดักอยู่ ระวังสไนยิงมานะ
他们在上岛来，刚刚炮轰我们，这个在做防空炮。
กูชื่อแน่
Guys, please stop shooting the gunpowder barrels. What did I just say?
บ่นอะไรวะ
มันบอกว่ามึงอย่ายิงถังระเบิดมัน
What did
มันเกาะเอฟอยู่คนหนึ่งอ่ะน้อง
ไปเรือมันเลย
把船开动就好了呀。
เรือมันชั้นสอง
พี่รอให้พี่รอให้
เรือจมแล้วไอ้เหี้ย
我们船沉了吗？嘿嘿，笑死了，这都可以。船都不会开吗？我操！
เรือจมแล้ว เฟรมสไนยิงมาช่วย
对，非常合理。这是跟老外玩，真的一点招都没有，交流不了。说说人来了。
มีทนายปะ ไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ตาย
โดนหนึ่ง โดนมาหนึ่ง
ตายตายตายสวย
拜拜了。难以沉默，失去社畜身份。耶，我们输啦！
เอาเหลือคนนึงนี่
哦，喂。
สวยน้อง เอ้ยกระสุนปืนใหญ่ในโรบอทปืนใหญ่มีอยู่แล้วปะวะ
มี
เออเดี๋ยวมันจะได้เอาไว้เก็บไว้
ประมาณ 40
มาพี่เริ่มปฏิบัติการแล้ว เอ้พี่ว่าเอาปืนพกไปดีกว่าวะ เผื่อมันยิงถังระเบิดยิงอะไรได้อะ ลูกซองแม่ง จะดีเท่าไหร่ มันไม่ได้ทำกันต่อแล้วเปล่าเนี่ยทำไมมันนิ่งไปนานแล้วนะ ของก็ไม่ได้ไปเยอะนะ พอแดมเนี่ย อุ๊ยเดี๋ยวนะ ต้ามีแววว่าจะเป็นพันธมิตรว่ะพี่เหมือนเห็นเงาบิกอีกลำหนึ่งซ้อนอยู่อะ
ว่า จริงเหรอ
แล้วพี่ว่าน่าสายตาพี่น่าจะไม่พลาด น่าจะ7 คน แบบตึงๆ <laughs> มันน่าจะคุยกันอยู่ กูโดนยำแน่ จริงว่ะต้า เรือกัปตันมีกิลด้วยเรือสแกลลี่นะ อีกลำหนึ่งเรือกับไอเรือบิกเป็นเรือกัปตันธรรมดาแต่ว่าแกลลี่เป็นเรือกิล เปิดใบแล้วอะไรวะน่ะ ทำต่อปะเนี่ยโอ้โหพันธมิตร พันปะเนี่ยหรือยิงเลยเอา อยู่ๆมันก็เอาเรือออกมา
เรือบิกมันไหลอยู่นะ
เรือบิกมันสไลด์ออกมา ไม่รู้เพราะอะไร เนี่ยถ้าจะเกิดจะต่อไฟเปิดต่อมันก็ได้อยู่แล้ว เฮ้ยต้ามันไปหาเรือแล้วปะวะน่ะ
เออว่ะ ไม่นะตัวเรือมัน
มันส่งบิกมาเจรจาเรือเราเปล่า
ไม่เจรจาไม่ลงตัว
ไม่ โอ้โหพันธมิตรชัดเจนเลยธงสองชั้นแล้วน้อง เอาไง
ที่กลับเรือไปแล้วแบบที่เอาเรือแบบไปหมุนแบบเหมือนแบบไปทางทิศเหนือกันไหม
พี่หมุนไว้อยู่
ค่อยวนกลับมามันเหมือนมันกำลังจะกลับมาขายอ่ะ
แล้วโลโบเนี่ย
ไม่รู้พี่เหมือน ปล่อยไปเลย เหมือนขับมาขายนะพี่
ยังไม่กลางใบ คุยอะไรกันวะ คุยอะไรกันไม่รู้ แต่ไอบิกไม่ได้มีผลงานเลยเลยนะจะมาเอาส่วนแบ่งฟรี
ขายไม่ต้องตัวหรอก พี่ลองไปดูก็ได้เห็นมีสตองโฮ
เออว่ะ
ยิงสร้างความสงสาร
เออ เหี้ยจริงเลยว่ะเรื่องนี้ ต้องโฮต้องเม็ดนะ เผื่อมันไม่ได้สนใจอะไร
เลย
งั้นโอ้โหแม่งทางขึ้นตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ว่ะ พี่ต้องอ้อมไปฝั่ง
หรือว่ามันคุยกันว่าแบบจะเปิดต่อวะพี่ เพราะไม่งั้นที่จะกลับมาขายมันก็ต้องขุดกล่องเตอร์ขึ้นมาละ
มันบอกว่าลุกเอาอะมันเห็นกูปะเนี่ย
ไม่เห็นเงือกพี่บอก
โอ้โหเกลี้ยงเลย ไม่แน่ใจ มันอันนี้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรไซเลน ไม่มีว่ะต้าถังระเบิด
บนเรือมันอะ
เออบนเสากระโดงเหรอ ไม่เห็นเลยว่ะบนเสาเรือไม่มีเลย เฮ้ยมันปาไฟใส่กันแล้วอะไรเนี่ย What อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อยู่ดีก็ยิงกันเหรอ
ใช่อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตา
พี่คือหนังกลางแปลงเหรอ
จังหวะนี้แหละ เออ
พี่คือหนังกลางแปลงเหรอ
กูต้องโรบอทแล้วพระเอก ซ้ำ
เฮ้ย
เรือบิกมันเปิดฉากไอ้เหี้ยโดนบิด
พี่ไปบอร์ดพี่หากล่องฟอร์จูนพี่ เฮ้ยพี่ผมดูละถ้าพอเราสามอย่างหนึ่งก็คือพี่ไปขุดกล่องไปขึ้นมา
เฮ้ยเหมือนแกลลี่จะจมว่ะ
กล่องฟอร์จูนแล้วพี่เอาโบ๊ทมาขาย
แกลลี่จมแล้วน้อง อุ้ย กระทาตองโฮยังเหลืออยู่เหรอวะ ถ้าเอาเรือมาปิดจ็อบไปเลยตรงเนี้ยพูดจริง
เหรอโอเค โอ้ลังกาเลย
มันเอาไปซ่อนไว้ไหนวะไอ้เหี้ย
บิกก็มี บิกก็มีสตองโฮเหรอ
ใช่เมื่อกี้ระเบิดตรงท่าเรือไปแล้วมันเอากองไว้ตรงท่าเรือเหรอวะ มันออกเรือแล้ว คม โอ้ไม่โดนได้ไงวะ มีแต่เรือเจ็บหนัก
ต้องดูหน่อยว่าของแกลลี่มันมีเปล่า
มันยังไม่ได้เก็บของสักชิ้นน่ะ หรือมันเอากล่องแพงไปแล้วก็ไม่รู้
เขาก็ไปเนียนเก็บของไง
มีคนเหลืออยู่อ่ะ
ที่อย่างเราอะหน้าด้านอยู่แล้ว
แต่พี่พายไปเลยเผื่อเจอของ เมื่อกี้คือการพาตะตองโฮอ่ะเอ้ยมีคนอยู่ในน้ำว่ะ
วนบิกมันวนบิกมันวนบิกมันวน
จะถึงสมบัติแล้วแต่ได้ไม่ใช่โรบอทนี่ อุ้ยเฮียสมบัติเยอะจัดเลย ได้กระโหลกแพงมาหนึ่งแล้วเอากล่องดำไปต้า
อยากได้ที่ของคอซูคอพี่
ก็นี่ไงกล่องดำอ่ะ
ของดำที่หมายถึงเชฟต้องดีเจหรือเชฟต้อง
มันกำลังกลับมาว่ะทันปะวะ
ผมใกล้ถึงแล้วผมอยู่อ่ะอยู่ต้องจับเข้า
พี่เห็นกล่องดำกล่องเดียวนะ ไป dark อะ ไม่เก็บใบด้วย พี่ได้กล่องดำมาแล้วต้า เองรอรับพี่ได้ไหม
ได้
เอาแค่กล่องดำเหรอที่เหลือไม่เอาเหรอ
เหลือเอาพี่ของมันไม่ได้กล่องดำมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
ใช่ไหม
อยากได้อย่างอื่นด้วยโลก
โลภผมโลภ เองโซโล่ไหววะล่ะแต่พี่เอาโรบอทยิงแม่งเลย
ไม่พี่พายุเข้าพี่ต้องกลับมาพี่เรือเลย
มาดิมาดิเฮ้ยเก็บใบเก็บใบต้าพี่
รอหน้าด้านก่อนดีกว่าพี่ผมว่านะ
ด็อกไม่ได้มันวนทางซ้ายเรือเราอะ
พี่เดี๋ยวพายุมันก็นี่เหมือนกัน พี่พายมาพี่พายมาพี่พายมา
เลยแล้ว ตูดเรือตูดเรือ เออเอ็งไปยิงของรอก็ได้นะ ของอยู่หน้าเรือ แต่ว่ามันจะเข้าตูดเรือเราแล้ว
ใช่ผมรอรับพี่ทีเดียว
กำลังจะถึงกำลังจะถึง
ยากยากยาก ยัง
ไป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 
โอเค พี่เอาขนกองขึ้นเรือ เก็บผมไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผมจะไปดึงพี่ขึ้นพังงา
ได้ได้ได้
เป็นกูหน้าด้านไง
มันอยู่ห่างอยู่ต้าค่อนข้างห่าง
ตัวที่สามอีกเสมอ
เดี๋ยวเปลี่ยนลูกซองก่อนเผื่อมันมา
แถบซ้ายหน่อย
ห่างอยู่ห่างอยู่ห่างอยู่ มันวนไกลนะ
ผมเห็นแบบบันเดิล
น่าจะเป็นกล่องริปเปอร์แหละ
หมดแล้วก็หมดแล้ว
ตรงมาแล้วตรงมาแล้ว หน้าเรือ
หมดแล้วแกหมดแล้วแกหมดแล้ว
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง เอาขวายิงเอาขวายิงเอาขวายิง
หมดหมดพี่หมด พี่ไปพี่ไป พี่ไป
<laughs> ไปเลยยี่จะกัน
พี่ไป พี่ไปเลยเพน
เอาระเบิดไปยิงมันได้นะต้า
ไม่ผมไม่กู ตั้งความร้อนฉานก่อน
เออไปขุดดิให้แบบให้มันตามว่าคนอยู่บนเกาะ ตอนนี้เราเกลียด5แล้วเราก็ลำบากเหมือนกันนะ งงเนี่ยโดนโรบอทยิงอ่ะ เฮ้ยแต่ลมส่งมันตามทันนะเนี่ยถ้าเอาจริง
ไม่เดี๋ยวกลับไปช่วยเพราะผมได้
โอเคแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรน้อง ไอ้เหี้ยคุยไปคุยมาโดนบิด กูว่าแม่งก็เหี้ยอยู่เหมือนกันนะไอ้ลำบิกเนี่ย ดูจากการเล่นแล้ว ว้าว ต้าเห็นเรือบ้างปะล่ะ
เออแต่กล่องฟอร์จูนหาย เรื่องผมเรียกของฟอร์จูนอ่ะ
พี่ไม่เห็นว่ามันเอาสกันพาวตองโฮมากองไปข้างล่างกัน ได้ยินอีกทีตอนมันบึ้มอ่ะไม่เสียดายไม่งั้นพี่ได้ใช้แล้ว ไม่เห็นว่าใครจะตามมาวะเฮ้ย
แค่เราขายทันนะพี่ถ้าเขารีบขายอ่ะ
ทันของไม่ได้เยอะหนึ่งถ้ำ แต่กล่องฟอร์จูนหายนะตอนเนี้ยกล่องฟอร์จูนไม่อยู่ อยู่บนเกาะนั่นหรือเปล่าต้า
ต้อง อยู่พี่
ฮะ
เห็นหลุมอ่ะ
พี่สงสัยตรงนั้นแหละว่ากล่องฟอร์จูนอยู่หรือเปล่า
พี่ลอง พี่ลองหาแบบบันเดิลบนเรือเราดิ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมขุดไปแล้วเว้ย
หาอยู่กล่องเดียวเนี่ย คนอื่นเขาไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยนะเนี่ยของเนี่ย อาจจะอยู่ที่ลำนั้นแหละ ลำบิกอะ ไม่มีนะตา พี่ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
แสดงว่ามีลำใดลำหนึ่งเอาไปแล้ว น่าจะเป็นลำบิกกันแหละ น่าเสียดายแต่ที่เหลืออยู่ครบนะ เฮียแม่งโดนบิดนิ่มๆเลยสัตว์ ขนาบข้างยิงอะระเบิดมันเปิดด้วยระเบิดเว้ย ไปไปไปโดดไปยิง มึงจะมาแค้นกูทำไมกูไม่ได้เป็นลำที่จมมึงสักหน่อยเฮีย กูยิงลำบิดด้วยซ้ำอ่ะกูล้างแค้นให้มึงด้วยซ้ำเพื่อน
ลูกคมคมบิดแบบคมคม
มันมีอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยไม่ได้ทำแค่เกาะเดียวเนี่ย
ที่รอขายข้างล่างเลย
ใช่
ผมดึงไป เอามา
ไฟเร่งด่วนไฟเร่งด่วน
เออ ไม่เร็วอ่ะ
เฮ้ยเราขายได้นี่ก็คุ้มแล้วเนี่ย
มาแล้วผมเดี๋ยว ถ้าผมลงไปช่วยขายแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมออกเรือ
หมดแล้วเหรอ
แล้วมาแล้วรูปคมๆเลยอ่ะบิดรูปคมๆอ่ะ
กล่องมันไม่ได้อยู่ที่กูเลย
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย storage นี่มันต้องเอาขึ้นเรือเนี่ย
เลยละ
กระสุนนะดิ
พี่ขายผมไป
โอ้ดิ่งหมดเลยวะ กล่องกระสุนเนี่ย
ส่วนไหนช่างมันพี่
เฮ้ยเราโลเวอร์ต้า
เออใช่ปะ
โตเลยหมดแล้วหมดแล้ว